งานสนามหญ้า อ้าว จวดจาดอาจารย์นักดนตรี ลองแล่นแต่เกียร์ 2 มึงยกหางขึ้นก่อน เกียร์ 2 รอบ 750 ครับผม เกียร์ 2 วางหาง ปาบ เอาพี่น้อง รู้สึกว่าเหมือนจะแล่นเร็วเกินไป งานแรกเลยพี่น้อง กำลังเคยสะพายเครื่องตัดหญ้า เนาะ รอบ 750 ส่ำเก่า แล่นเกียร์ 1 ครับ วางหาง เอ้า นี่ทรงคือพี่น้อง แม่นบ่ 500 แม่นบ่ แม่นบ่ แล้วง่ายบ่นี่ เบิ่งพี่น้อง มีหลุมมีโศกมีหยังบ่นี่ เดี๋ยวเฮามาเก็บขอบก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยงานเป็นแปลนเอาไว้ทีหลังเนาะ เก็บนำหลืบนำมุมก่อน มีหินมีหยังบ่นี่ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย คือบ่ล่ะ แม่นบ่ 500 ว่ากันละมั้งนี่ ได้สิได้ถอดพานหน้าแล่นเก็บนำมุมให้เพิ่นแล้วนี่พี่น้อง เอ้ย เอาเก็บนำซอกนำซอยก่อน พี่น้อง ความซับโอ้ โอ้ยเนาะ มาได้สิครบ 1,000 คน พอได้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งแน่เนาะ แล่นเกียร์สองบ่ได้พี่น้อง มันบ่แปน อ้อมเสาโกก่อน เก็บงานก่อนพี่น้อง ค่อยแล่นหม่องเป็นแปนม่วนๆ บั้งเดียวเนาะ แล้วในเสาโกนี่เฮ็ดแบบใดพี่น้อง เครื่องตัดหญ้าบ่นี่ เบิ่ง เสาโก สะอาดสะอาด โอ้ย อยากแล่นเกียร์สองได้นี่ ผมว่าคราวเดียวนั่นแหละ เกมครับ เกม แล่นเกียร์สอง ปรับเกมเลย เครื่องเขาพัง บ่แม่นรถพังเด้ เครื่องพังพี่น้อง เครื่องตัดหญ้าพัง สวัสดีสนามหญ้าโรงเรียนนะครับผม มาตัดหญ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาตั้งหางก่อนจักคราว บ่มีหยังหลายครับ ตั้งฝั่งพุ้นให้มันแหงนหน้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็เพลา PTO ให้ตรงพี่น้อง อันนี้ตรงบ่นี่ แค่นั้นครับ เนาะ ลองเบิ่งบัดทีนี้พี่น้อง แล่นวนไปเลย เป็นจั่งใด เออ พุ้น ก็พอจ้างอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ย คาตอ คาตอ พัง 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 นี่ วนพี่น้อง คืออยู่เด้ครับ เนาะ รอบ 750 นะครับ แม่นบ่ได้รับจ้าง 500 นี่พี่น้อง เบิดสนามโรงเรียนนี่ เพิ่นว่าคนเก่าเขาเอา 500 ว่าซั่น แต่ว่าเครื่องมือเพิ่น เครื่องตัดหญ้าเพิ่น เครื่องตัดหญ้าหลวงครับเนาะ บ่แม่นเครื่องตัดหญ้าผมเอง ถ้าเครื่องตัดหญ้าผมเองนี่ผมขอคิดเป็นไร่เลย ไร่ละ 300 ไปแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้คิดเนาะ <laughs> พื้นที่หม่องนี้บ่แม่น 6 ไร่พุ้นบ่พี่น้อง ไถปลูกมันซะเป็นหยัง มันกำลังราคาดีเลย โอ้ย แขนข้างบ่เก่งตัวเลย เดี๋ยวเก็บเศษเล็กๆ น้อยๆ ก่อนครับ ค่อยแล่นสนามใหญ่เทื่อเดียว อันนี้ฮอยเขามาตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง โอ้ นี่มันบ่จอดกันตัวนี้ ไปเทื่อละหน้าน้อยๆ โอ้ มันต้องแล่นโค้งแบบนี้ แน่นอน โอ้ย แค่น้ำมันก็ 500 แล้วมั้งนี่พี่น้อง ตั้งแต่ยุคนี้เนาะ แม่นแนวบ่เนาะ มีหลุมมีหินมัน เครื่องหลวง เครื่องหลวง เพิ่นแปลนเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวเอาหม่องเก็บนำเลิกก่อน นี่พี่น้อง หกๆ นี่ หญ้าเคียงเอวพุ่นเด้อครับ เห็นจังซี่ โอ้ สงสัยสิได้ถอดผานหน้า บ่แม่นแล้ว 500 นี่ คนเก่าว่า 500 ว่าซั่น บ่แม่นแล้ว เบิ่งพี่น้อง ยาวๆ งามๆ เป็นจั่งใด โอ้ ของเก่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย มือใหม่ เอ้า คือคิดว่ามันสิแปลน คิดว่ามันสิแปลนเนาะ เนาะ เดี๋ยวแล่นไปซ้ำใหม่ โอ้ย ผ่านหน้าไปจิ้มกำแพงอีกซะเนาะ เมื่อกี้ผ่านหน้าไปจิ้มกำแพงนะครับ หวังมาปันโรตารี่ให้เพิ่นนะ ตายแล้ว เฮ็ดงานแบบใดเนาะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวงานเป็นแปลนเจอกันครับ เดี๋ยวงานเก็บเล็กๆ น้อยๆ เดี๋ยวผมขอลุยก่อน